ตัวนะคะ ทีนี้ถ้าเราพูดถึงปริมาณทางฟิสิกส์อ่ะเราจะเข้าเวกเตอร์ละ นะคะ คือการชี้ทิศทางเมื่อกี้มันคือการบอกทิศเวกเตอร์ทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้ปริมาณทางฟิสิกส์อ่ะเขาจะแยกออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆเลย ก็คือ ปริมาณที่เป็นปริมาณเวกเตอร์ กับปริมาณที่มันเป็นปริมาณสเกลาร์นะคะ ไอ้2ตัวนี้มันต่างกันยังไงเดี๋ยวเราก็มาดูกันเนาะ คือวันนี้เราเรียนอยู่แค่2ตัวนี้แหละ แต่ว่ามันขยายออกไปได้เยอะมากๆนะคะ อ่ะดูปริมาณสเกลาร์ก่อนเพราะว่าเวกเตอร์มันยาว สเกลาร์มันแค่นิดเดียว เพราะมันไม่ค่อยมีอะไร ปริมาณสเกลาร์ถ้าเราอ่านจากบริบทความหมายนิยามมันคือ ปริมาณที่บอกเฉพาะขนาด เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีทิศทางเข้ามาเกี่ยวข้อง มีปริมาณอะไรบ้างที่บอกแค่ขนาดก็เข้าใจคำว่าขนาดคืออะไรคะขนาดหมายถึงแบบ ตัวเลขที่แบบอย่างเช่นอาจารย์บอกว่าอาจารย์อายุ32อย่างเงี้ยนี่ก็คือขนาดละนะคะถามว่าต้องบอกทิศไหมอ่ะการที่เราพูดถึงอายุไม่ต้องเราไม่ต้องบอกว่า ฉันอายุ32ในทิศตะวันออกเฉียงใต้โอ้ก็ไม่ใช่แล้วเนาะก็ตลกแล้วใช่ไหมคะเพราะนั้นคำว่าอายุเนี่ยคือปริมาณหนึ่งที่เป็นปริมาณสเกลาร์ บอกแค่ขนาดก็เข้าใจแล้วนะคะ อะไรอีกที่เป็นสเกลาร์ อาจารย์มีมวลสมมติ48กิโลกรัม นะอันนี้ก็เหมือนกันนี่คือมวลก็จะเป็นปริมาณสเกลาร์หรือบอกว่าณตอนนี้เวลา 9:21 น.อ่ะนี่ก็เป็นสเกลาร์ คือบอกแค่ตัวเลขอะค่ะก็เข้าใจได้แล้ว ไม่ต้องมีทิศทางอะไรนะคะ หรืออย่างเช่นพูดถึง มันจะมีปริมาณหนึ่งที่เราค่อนข้างเจอบ่อยระยะทางกับการกระจัด ระยะทางเช่นอาจารย์ดูรูปเองนะ เริ่มต้นตรงนี้ นะคะแล้วก็ เดินไปเรื่อยๆคดโค้งไปตามเส้นสีเขียวแล้วก็ไปจบตรงนี้ จุดสุดท้าย การที่เราเดินแบบนี้ค่ะตามเส้นเขียวนี่เลย อันนี้เราเรียกว่าระยะทาง เป็นสเกลาร์ ไม่ต้องมีทิศว่าคุณจะเดินไปในทิศไหนเดินไปตามทางตามถนนนั่นแหละ นะคะนี่คือสเกลาร์แต่ถ้าเราพูดถึง การกระจัด มันจะเป็นเวกเตอร์ละ มันต้องมีทิศ เพราะว่าการกระจัดมันคือการที่เราลากเส้นจากจุดเริ่มต้นนะคะแล้วก็ชี้ตรงไปหาจุดสุดท้ายเลย มันต้องมีการบอกทิศเราต้องบอกด้วยว่าเนี่ยเดินไปตรงเนี้ย ขนาดเท่าไหร่แล้วก็ทิศไหนเพราะว่าจะมีหัวลูกศรบอก นะคะมันจะเป็นการแยกแบบนี้ว่าอันไหนเวกเตอร์อันไหนสเกลาร์นะคะ เดี๋ยวเราจะเจออีกอยู่ไอ้เรื่องของระยะกระจัดกับระยะทางนะคะเราเจออีก แต่ว่าพูดคร่าวๆตรงนี้ก่อนว่า ระยะกระจัดก็คือระยะทางที่สั้นที่สุด ที่ เริ่มจากจุดเริ่มต้นนะคะแล้วก็ชี้ตรงไปหาจุดสุดท้ายเลยไม่ต้องไปยึกยักอะไรทั้งหลายเลยนะคะ อย่างเช่นถ้าโค้งแบบนี้นี่ก็จุดเริ่มต้นแล้วก็ชี้ตรงไปหาจุด สุดท้าย เส้นที่อาจารย์วาดใหม่คือเส้นที่เป็นระยะกระจัดนะคะหรือว่าเป็น ระยะทางที่สั้นที่สุดนะคะแต่ถ้าเป็นอันซีอย่างเงี้ยถามว่าระยะกระจัดกับระยะทางเป็นยังไงคะเท่ากัน
เท่ากัน
นะคะอันนี้กรณีนี้จะเท่ากันใช่เพราะว่ามันเป็นตรงเนาะจะไปทางก็ลัดสุดแล้วได้แค่นี้แหละนะคะ โอเคอันนี้อาจารย์พูดถึงสเกลาเนาะแล้วก็มีเวกเตอร์ปนนิดนึงคือให้เราเข้าใจว่าสเกลาคือปริมาณที่มีแค่ขนาดนะคะมีแค่ตัวเลขรู้เรื่องไหมตึกนี้สูง3ชั้นรู้เรื่อง นะคะประมาณนั้น ทำไมตอนสอนชอบมีคนโทรมาเนาะ อ่ะโอเค ไปต่อเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่าง speed อันนี้คืออัตราเร็ว คือมันจะมีปริมาณในทางฟิสิกส์อะค่ะเวลาเราพูดอะมันจะมีตัวที่แบบคล้ายกันมากเลยก็คือ อัตราเร็ว
อัตราเร่ง
อัตรา
ความเร็ว
ใช่แล้วอัตรา เร่ง ความเร็วเนาะ แล้วก็ความเร่ง เนี่ยค่ะ ไอ้สองตัวบนอัตราทั้งหลายเนี่ยไอเนี่ยเป็นสเกลา ส่วนไอ้ความเนี่ยค่ะความเร็วความเร่งเป็นเวกเตอร์ เพราะนั้นถามว่าที่หน้าปัดรถยนต์ของเราอ่ะมันคืออะไรคะ มันคืออัตราเร็วหรือความเร็วที่บอกเราว่าตอนนี้เรากำลังขับรถด้วย
อัตราเร็ว
พวกเราคิดว่าเป็นอะไรคะ อัตราเร็วเนาะเพราะว่ามันไม่มีลูกศรบอกทิศใช่ไหมคะนอกจากเราไปเปิด GPS อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
ก็คือมันคือแง่ของการพูดการบอกอะค่ะอย่างเช่นถ้าโจทย์พูดเรื่องแบบความเร็วอย่างเงี้ย การที่เราจะตอบโจทย์อันนี้ให้มันชัดเจนเราต้องตอบได้ว่าความเร็วเนี้ยมีค่าเท่ากับ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปในทิศไหน มันถึงจะเป็นการตอบเรื่องของความเร็วที่สมบูรณ์นะคะ แต่อันนี้คือให้เราได้รู้เอาไว้ว่าถ้าจะตอบสมบูรณ์มันต้องขนาดนี้นะคะ speed คือความเร็วเนาะสมมุติระยะทางคือนี้เนาะ distance ระยะทาง แล้วก็อายุ ความร้อน อุณหภูมิก็ใช่นะคะเป็น สเกลาร์นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของปริมาณสเกลาร์นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่ามีเท่านี้นะมันมีอีกเยอะเรียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเห็นขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ในยกตัวอย่างมาให้เรา พอรู้คร่าวๆก่อนว่ามันประมาณนี้นะคะ นะ ทีนี้ลองดูปริมาณเวกเตอร์ ปริมาณเวกเตอร์เนี่ย เนื้อหาค่อนข้างเยอะไปแล้วมันก็เป็นแบบ เป็นอะไรที่ค่อนข้าง ยากกว่าสเกลาร์เพราะว่าอย่างถ้าเราอยากจะรวมปริมาณสเกลาร์ค่ะ สมมติเราจะรวมอายุคนหนึ่งอายุ15บวกคนหนึ่งอายุ18เราสามารถจับมันบวกได้เลย ใช่ไหมคะมันก็จะเป็น33จบ นี่คือการบวกปริมาณสเกลาร์คือจับเลขบวกได้เลยแต่ถ้าเป็นปริมาณเวกเตอร์ไม่ได้ มันต้องมีการบวกแบบเวกเตอร์เพราะมันมีทิศทางที่ไม่เหมือนกัน นอกจากถ้ามันทิศเดียวกันนะคะมันถึงจะจับบวกกันได้เลย นะคะอย่างเช่นอาจารย์บอกว่าคนนึงเดินไปทางนี้5เมตร อีกคนนึงเดินไปทางนี้ คนเดียวกันก็ได้5เมตรสุดท้ายแล้วอะค่ะ เวกเตอร์ลัพธ์หรือว่าผลรวมของเวกเตอร์เท่ากับเท่าไหร่ เราจะจับบวกกันไม่ได้เราต้องมีสูตรให้มัน นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกสูตรอีกทีหนึ่ง นะคะ ทีนี้ในการเขียน เรื่องของตัวไหนที่เป็นปริมาณเวกเตอร์อย่างที่อาจารย์บอกว่าเราสามารถแสดงปริมาณเวกเตอร์ได้2วิธีก็คือจะเขียนเอาก็ได้หรือจะวาดรูปลูกศรเอาก็ได้นะคะโดยที่หัวลูกศรก็จะแสดงทิศของ ปริมาณนั้นๆนะคะ แล้วขนาดความยาวลูกศร ก็จะแสดงขนาดของปริมาณนั้นๆนะคะ ทีนี้ก็อย่างที่อาจารย์เคยบอกเมื่อกี้ว่า เราก็จะกำหนด สมมติเราจะบอกว่ามีแรง 20 นิวตัน ไปทางทิศ ตะวันออกเนี่ย ถ้าเราจะมาวาดเราจะบอกว่า1เซน เท่ากับ10 นิวตันก็ได้แล้วเราก็วาดไป2เซน แล้วก็วาดไปทางตะวันออก เราก็จะตีความได้ว่าเนี่ยหมายถึงแรง20 นิวตันนะที่มีทิศตะวันออกอย่างเงี้ยนะคะ ดูต่อ อันนี้เป็นตัวอย่างเวกเตอร์นิดนึง เมื่อกี้เราเจอคำว่าอะไรนะ speed ใช่ไหมมันคืออัตราเร็วถ้า velocity มันคือความเร็ว เอาว่ามาฟัง อันนี้จะเป็นปริมาณเวกเตอร์แหละเห็นไหมคะมันจะต้องบอกเรื่องของทิศเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นความเร่ง อันนี้ก็แรง นะคะ แต่เรื่องของหน่วยอะไรพวกนี้เรายังน่าจะยังจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ไม่เป็นไร นะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้เจอสูตรความเร็วสูตรความเร่งเลย มันก็จะ ยังไม่คุ้นกับหน่วยเท่าไหร่นะคะ นะแต่ตอนนี้ให้แยกให้ได้ก่อนว่าเวกเตอร์เป็นยังไงสเกลาร์เป็นยังไงนะคะ อย่างอันแรกถ้าเราไปเจอลูกศรอันแรก
เวกเตอร์
A เงี้ย
เมตร
มันเป็นเวกเตอร์ที่มีทั้ง ทิศเดียวกันแล้วก็ขนาดก็เท่ากันใช่ไหมคะอันนี้ A ทิศเดียวกันขนาดเท่ากัน ส่วน B ขนาดเท่ากันแต่ว่าทิศ ตรงข้ามใช่ไหมคะ ส่วน C ล่ะขนาดไม่เท่าแต่ทิศเท่า ส่วน D ทั้งทิศและขนาดไม่เท่ากัน ใช่ไหมคะอันนี้คือให้ดูให้ออกเฉยๆนะคะถามว่าออกไหมข้อสอบไม่ออกข้อนี้ไม่ออกแล้วง่ายเกิน <laughs> แต่ว่าให้เข้าใจว่าการอ่านเวกเตอร์เป็นยังไงหรืออาจารย์พูดว่า นายก เดิน ไปในทิศเหนือ โอ้นะเดิน ไปทิศเหนือ นายขอ เดินไปทิศ ใต้ ถามว่าเวก เตอร์ของนายกนายขอเป็นยังไงนายกขึ้นเหนือ
สวนทางกัน
นายขอลงใต้เวกเตอร์ของเขาเนี่ยใช่เป็นเวกเตอร์ตรงข้ามอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยเราต้องรู้ว่าถ้าเรามองในแง่ของเวกเตอร์ของสองคนนี้เขาเป็นยังไงกัน หรือนายขอไม่เดินไปใต้และนายขอไปตะวันออกแทน ก็จะไปทางนี้แทนใช่ไหมคะเขาก็จะเป็นเวกเตอร์ตั้งฉากอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ นะอันนี้ก็จะเป็นอาจารย์จะ ให้ดูว่าเราเจออยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะคะเวกเตอร์เนี่ยที่อาจารย์พูดอยู่เนี่ยอย่างเช่นถ้าเราจะไปใต้จากบางนาไปหาดใหญ่อย่างเงี้ย ถ้าเราเปิด GPS ปุ๊บรู้แค่ว่าถ้าเขามาบอกว่าเนี่ยใช้เวลา12ชั่วโมงนะไปหาดใหญ่ สัก 1,200 กิโลอาจารย์สมมตินะเท่าไหร่ไม่รู้ สัก 1,200 กิโลนะ แต่ถ้าเราไม่รู้ทิศอะค่ะ ว่าต้องไปทิศไหนเหรอไอหาดใหญ่เนี่ย เราก็จะไปไม่ถูกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันต้องมีการกำหนดทิศมันต้องมีการบอกทิศมันก็คือเวกเตอร์ที่เราเจออยู่แล้วนะคะ หรือแม้กระทั่งแบบฝนตกอย่างเงี้ย เรากางฝนปุ๊บถ้าเราไม่ดูว่าฝนมันมาจากทางไหนหรือว่ามันคือฝนเวลาตกบางทีมันก็เฉียงอีกทางบางทีก็ตกตรงกลางหัวใช่ไหมคะ ถ้าเรากางร่มโดยที่เราไม่ดู เราก็เปียกเหมือนเดิมใช่ไหมคะแต่ว่า ในการที่เราใช้ชีวิตประจำวันอะเราใช้ความรู้สึก เราคุ้นกับมันอยู่แล้วเราเจอมันบ่อยเราก็รู้ว่าอ่ะมาทางนี้ก็เอาร่มใส่ทางนี้แหละใช่ไหมคะเป็นการสวนทิศกันระหว่างฝนกับร่มก็จะกันได้เนาะแต่มันคือการแทรกสิ่งที่เรียกว่าเวกเตอร์คือเรื่องของทิศ อยู่แล้วนะคะ หรืออันนี้ทางที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ว่า ถ้าเรื่องของการบอกทางก็จะมีทิศอย่างเงี้ยบอกอยู่ตลอดเวลาเราเจอมันตลอดเวลาขับรถก็เจอขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ก็เจอเพราะมันจะมีลูกศรขึ้นลูกศรลงใช่ไหมคะนั่นคือทิศอย่างหนึ่งมันคือ เป็นการเคลื่อนที่แบบมีเวกเตอร์ที่มาเกี่ยวข้องนะคะ โอเค อันนี้ก็คืออาจารย์เอามาใส่ให้ดูเฉยว่าเราเจอมันอยู่แล้วนะเวกเตอร์เนี่ยนะคะแต่ว่าเราไม่ได้เอามาคิดเอามาคำนวณอะไร เราคุ้นชิน กับมันเพราะเราใช้มันบ่อย นะคะ ตรงนี้ไม่มีอะไรตัวนี้เป็นภาพไม่ต้องดูอันนั้นเยอะเนาะอย่างอันนี้ก็จะเป็นระยะกระจัด เป็นเวกเตอร์ ระยะทาง เป็นสเกลาร์หรืออันนี้ความเร็ว อันนี้เป็นเวกเตอร์ speed เป็นอัตราเร็ว นะคะตัวนี้เป็นความเร่ง ตัวนี้เป็นอุณหภูมิ สเกลาร์ แรงเป็นเวกเตอร์นะคะโมเมนตัมเป็นเวกเตอร์ โมเมนตัมก็คือโมเมนตัมนะ มวล เป็นสเกลาร์นะคะ พลังงาน สเกลาร์พวกพลังงานกี่จูลกี่แคลอรี่กี่จูลนะคะ แล้วก็เวลา ทีนี้ อันนี้เดี๋ยวเราเรียนอีกอยู่คำเนี่ย คำว่ามวลเนี่ยเราจริงๆเราใช้กันอะ ปกติเวลาเราไปชั่งน้ำหนักใช่ไหมเราจะเรียกว่าเราชั่งน้ำหนัก เราจะเรียกว่าเราชั่งน้ำหนัก น้ำหนักคือตัว weight นะคะเราแทนด้วย W ตัวเนี้ยเวลาเราเรียกมันว่าน้ำหนักหน่วยมันจะต้องเป็นนิวตัน น้ำหนักนะคะเป็นแรงชนิดหนึ่งน้ำหนัก W เนี่ยเราต้องหาถ้าเราอยากรู้ว่าน้ำหนักเราจริงๆเท่าไหร่ต้องเอามวลเราอะค่ะ มวลเราที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมเนี่ย คูณกับค่า g ก็คือความเร่งเนื่องจากแรงดึงดูดของโลก เราถึงจะได้สิ่งที่เราเรียกว่าน้ำหนักออกมานะคะอันนี้คือเป็นภาพเขาเรียกว่าอะไรเป็นเรื่องที่เรา ไม่ได้ซีเรียสกับมันอะหมายถึง ทุกคนก็เข้าใจได้ว่าเอาไปชั่งน้ำหนักมา เนี่ย48กิโล แต่จริงๆแล้วมันคือมวล สิ่งที่เราไปชั่งได้มานั่นน่ะมันคือมวล เพราะว่าถ้าเราสังเกตมวลเนี่ยมันมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะใช่ไหมคะ แต่เราเรียกกันว่าเราหนักเท่านั้นหนักเท่านี้กิโลกรัมนะคะเพราะฉะนั้นมันยังเป็นการ ถามว่า มันเข้าใจได้มันไม่ได้เกิดผลเสียต่อการใช้ชีวิตเราอยู่แล้วเราการที่เราพูดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมแต่ถ้ามองในแง่ของทางวิทยาศาสตร์จริงจังเนี่ยมันไม่ใช่มันคือมวลนะคะสิ่งที่เราชั่งได้นั่นคือมวล ถ้าเราอยากได้น้ำหนักเราต้องไปคูณค่า G ของโลกก็คือ 9.8 ก่อนนะคะแล้วน้ำหนักต้องมีหน่วยเป็นนิวตันเท่านั้นนะคะอันนี้อาจารย์ไม่ได้ต้องการให้เราเปลี่ยน ไม่ได้ให้ต้องการให้เราเปลี่ยนในชีวิตประจำวันของเรานะ ว่า ผมไปชั่งมวลมาอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะแต่ว่าในทางเวลาเราทำโจทย์อ่ะเขาจะพูดว่ามีมวล กี่กิโลกรัมอะไรอย่างนี้เนาะแต่ถ้าเขาพูดเรื่องน้ำหนักขึ้นมา ถ้าโจทย์เขาพูดเรียกว่าน้ำหนักอะค่ะหน่วยของเขาจะต้องเป็นนิวตัน ทีนี้ถ้าเรารู้แล้วเราเริ่มรู้แล้วเนาะว่าอันไหนเป็นสเกลาร์เป็นเวกเตอร์ใช่ไหมคะทีนี้ เราจะแทนไอ้ตัวนั้นน่ะเราจะไม่มาเขียนหรอกว่า velocity เท่านั้นเท่านี้เราจะมีตัวย่อให้มันอย่างเช่น velocity ก็จะเป็นตัว v แต่ว่า speed ก็ไม่ได้ใช้ตัว s นะ <laughs> เราจะใช้ตัว v เป็นเรื่องของความเร็วอัตราเร็วคือตัว v ทั้งคู่แต่เราจะแยกได้ยังไงว่าอันไหนอัตราเร็วอันไหนความเร็วมันจะมีตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร ลูกศรครึ่งหนึ่งเนี้ยค่ะถ้าเราเจอตัวเนี้ยมันคือความเร็ว มันคือปริมาณเวกเตอร์ แต่ถ้าไม่มีแค่นี้นี่คืออัตราเร็ว คือปริมาณสเกลาร์นะคะอันนี้คือหลัก ในการเขียนแยกระหว่างเวกเตอร์กับสเกลาร์ปริมาณไหนที่เป็นเวกเตอร์เขาจะมีหัวแบบนี้ข้างบน นะคะ โอเคเนาะหรืออย่างเงี้ยเราเขียนระยะทางเดี๋ยวเราไม่เจอตัวแปรเนาะเราอาจจะงงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการใช้ตัวแปรที่หลากหลายมากเช่นอาจารย์พูดถึงแบบ ถ้าอุณหภูมิเนี้ยคือตัว T อุณหภูมิจะไม่มีไอ้ตัวนี้ข้างบนอยู่แล้วเพราะมันคือสเกลาร์แค่ T เฉยๆ หรือ time เราใช้เป็นตัว T เล็กก็มีอันนี้ข้างบนอยู่แล้วเพราะมันคือสเกลาร์นะคะแต่ถ้าไปเจอพวกความเร็วความเร่งระยะกระจัด เขาก็จะมีตัวเวกเตอร์ข้างบน เพื่อเป็นการบอกให้เรารู้ว่ามันคือปริมาณเวกเตอร์ นะคะ โอเคเนาะอันนี้คือเป็นการแยกหรือถ้าเราต้องการหาขนาดของมัน ขนาดของเวกเตอร์เนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว absolute แบบนี้ เป็นเส้นตรงสองอันนี้ค่ะเขาเรียกว่า absolute เนาะ วิธีการหาก็ เดี๋ยวค่อยดูก็ได้ก็คือมันจะเป็นตัว เอามายกกำลังสองนะคะ เดี๋ยวค่อยดูเนาะตัวนี้เอาไว้ก่อน หรือตัวนี้ก็ได้ถ้าเป็นตัวขนาดนะใช้เป็นตัวพิมพ์หนาก็ได้แต่ว่า ถ้าเราเขียนก็คงจะไม่ถนัดเนาะใช้ตัวหนานะคะ เพราะนั้นในสไลด์หน้านี้ให้รู้ว่าการที่เราจะเขียนเวกเตอร์กับสเกลาร์แยกกันก็คือแค่มีหมวกข้างบน มีไอตัวลูกศรครึ่งอะค่ะข้างบนเท่านั้นนะคะ อ่ะ ทีนี้ พอเราพูดถึงเวกเตอร์เนี่ย มันจะมีตัวเวกเตอร์องค์ประกอบหรือว่าเวกเตอร์ หนึ่งหน่วยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาจารย์กำลังพูดถึง ปริมาณหนึ่งที่อยู่ในระบบ3มิติ ก็คือมีทั้ง x y แล้วก็ z สมมุติว่าเรามีเวกเตอร์ a อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะ มีเวกเตอร์ a ตรงนี้ ซึ่งไอเวกเตอร์ a อ่ะ เราต้องมองภาพเป็น3มิติเนาะ เหมือนมันชี้ลอยๆขึ้นมากลางอากาศอะค่ะ แล้วการที่มันชี้ขึ้นมากลางอากาศเนี่ย แล้วมันน่ะก็ไปอยู่ในห้องที่เป็น3มิติแบบเนี้ย มองง่ายๆเขาก็จะมีลูกน้องของเขา3ด้าน มีฝั่ง x เขาก็มีฝั่ง y เขาก็มีฝั่ง z เขาก็มี นะคะ เราต้องมองว่า a เนี่ย พออยู่ในระบบ3มิติ เขาจะมีลูกน้อง3ตัวคือ ax ay แล้วก็ az แต่ถ้าเขาไปอยู่ในห้องที่เป็นแค่2มิติ เขาก็จะมีแขนขาเขาแค่2ข้างก็คือมีแค่ ax กับ ay นะคะ อ่ะ เขียน คือ a ตัวเนี้ยมันไปอยู่ใน พิกัด3มิติ เขาก็จะมี ส่วนของ ax ส่วนของเอามารวมกัน ay ส่วนของ az อย่างนี้ แล้วการที่เราจะบอกว่ามันอยู่แกน x อะค่ะ เขาจะใช้ตัว i เป็นตัวกำกับแบบนี้ ตัว y ตัว y แกน y เขาจะมีตัว j เป็นตัวห้อยแบบนี้ แล้วก็ตัว z เขาก็จะมีตัว k เป็นตัวห้อยแบบนี้ ที่ต้องห้อยเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเรามองเราอาจจะบอกอ้าวอาจารย์ แค่มีตัว x เนี่ยผมก็รู้แล้วมันอยู่แกน x ใช่ไหมคะ แต่พอเอาเข้าจริงๆอ่ะ ไอตัวเนี้ย มันเป็นตัวเลข เพราะนั้นเราคงไม่มาเขียน
ไปสิ
2ห้อย x อย่างนี้เนาะ ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเลขให้อย่างเช่น อาจารย์เวลาโจทย์จริงก็จะเป็นอย่างนี้ 3i บวก 4j บวก 5k เนี่ยค่ะ เขาก็จะรู้ว่ามาทาง x เนี่ยเท่ากับ3หน่วย ไปทาง y อีก4หน่วย แล้วก็ไปทาง k อีก5หน่วย ก็จะเจอจุดที่เราสนใจประมาณนั้น นะคะ ก็เลยต้องมี i j k เนี่ย แปะต้อยห้อยตามตัวที่มันเป็นของพิกัดนั้นๆ i คือ x j คือ y k คือ z นะคะ แล้วก็ i j k อ่ะ ก็ใส่หมวกให้เขาแบบนี้ สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์เขาเนาะใส่ให้เขาแบบนี้ มีหมวกด้วย นะคะ แต่เวลาทำไปเขียนไปหมวกหล่นบ้างอะไรบ้างอาจารย์ก็ไม่ได้ว่านะ ไม่ได้ไปจ้องหมวกขนาดนั้นนะคะ เนาะ โอเคเพราะนั้นให้เรารู้ไว้ว่าเนี่ย ถ้า เวกเตอร์ A หรือเวกเตอร์อะไรก็แล้วแต่คือตัว A เนี่ยมันไม่ได้ว่าจะต้อง A ไปตลอด นะคะเวกเตอร์ A เวกเตอร์ V เวกเตอร์ S อะไรได้หมดมันคือตัวแทนที่ยกตัวอย่างมาให้เฉยๆนะคะว่าถ้ามันอยู่ในแกน x ถ้ามันอยู่ในระบบพิกัดอย่างนี้เขาจะมี เวกเตอร์ที่อยู่ในแนวแกน x ด้วยเวกเตอร์อยู่แนวแกน y ด้วยเวกเตอร์อยู่แนวแกน z ด้วย แล้วไอ้ ax ay az เนี่ย บางทีเขาก็ให้มาเป็นตัวเลขแต่บางทีเราก็ต้องหาเองนะคะ คือถ้ามองมันเป็นเหมือนภาพฉายเงาอะค่ะว่าเนี่ยฉายมาฝั่งนี้ได้เท่าไหร่ฉายมาฝั่งนี้เท่าไหร่ฉายมาฝั่งนี้เท่าไหร่เงาจากไอ้แขนนี่แหละเงาจากเนี่ย นะคะ ทีนี้เราดูต่อว่าถ้าเกิดเขาไม่เป็นแบบนี้ เราจะมีวิธีในการหา ax ay หรือว่า az ไหมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะดูแบบ2มิติเพราะว่ามันก็จะ3มิติมันจะซับซ้อนเนาะถ้าจะหา ax ay az ให้หมดนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกับอันเมื่อกี้นะสไลด์จะซ้ำเมื่อกี้ ว่าถ้าไอตัวนี้อยู่ในระบบ3มิติ เราก็จะมีแขนขาที่เป็น3อัน มี x มี y แล้วก็มี z นะคะ เราจะเรียกมันว่าเวกเตอร์ตำแหน่งหรือว่าเวกเตอร์ที่บอกตำแหน่งบอกพิกัดนะคะ ทีนี้แล้วถ้า เราต้องการหา a a y a z อะไรเงี้ยเองเราทำยังไง สมมุติ เรามีพิกัดเอาแค่2มิติก่อน2มิติ แกน x แล้วก็แกน y แบบนี้เนาะ แกน x ก็คือแกนนอนแกน y ก็คือแกนตั้ง แล้วเราก็มี เวกเตอร์ a อยู่ตัวหนึ่งเวกเตอร์อะไรก็ได้นะคะอาจารย์ก็เอา a เฉยๆนะเผื่อจะได้ a กัน เวกเตอร์ a แบบนี้ แล้วก็เวกเตอร์ a ตัวนี้ทำมุมตรงนี้อ่ะสักเซตาเซตานี่จะเป็นอะไรก็ได้นะแล้วแต่โจทย์บอก เป็น30 40จะได้หมดนะคะ อ่ะทีนี้อาจารย์บอกว่า ax เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อาจารย์ให้หา ax คือเรามองอย่างนี้เรารู้เลยว่าไอ a ตัวเนี้ย มันมี ax ay ด้วยนะใช่ไหมคะ เหมือนมันอยู่เฉียงๆเงี้ยมันมีลูกน้องมันนะมันมีสองด้านเลยนะ ทีนี้ ax เป็นเท่าไหร่ วิธีการหา ax ก็คือ ให้เรามองภาพว่าเราก็จะใช้ a เนี่ยลงมาหาแกน x ตัวนี้ เราเรียกว่าการแตกแรง นะคะแตกแรง a เนี่ย มาที่แกน x ทีนี้เวลาแตกมาปุ๊บเนี่ย เราสังเกตว่าเวลาแตกมาเนี่ย เส้นตัวเนี้ยจะทำยังไง คือเส้นมันอะ เวลามันพับลงมา มันผ่านมุมหรือเปล่า ผ่านไหมคะ อย่างเงี้ย มีเซตาทับมุมเลยใช่ไหม
ผ่าน
ผ่าน ถ้าผ่านปุ๊บ เราจะได้เป็นอย่างนี้ แตกอะไร แตก A เขียน A ไว้ก่อน
A cos เซตา
ใช่ นี่คือแตกแบบผ่านมุม ทีนี้ถ้าจะหา AY ล่ะ AY เราจะแตกไปฝั่งนี้ปึ๊บแตกมาตรงนี้เป็นช่องว่างไม่มีอะไรเลย แสดงว่าไม่ผ่านมุม ไม่ผ่านมุมจะได้เป็น A sin เซตา
A ไซน์เซตา
ใช่ค่ะ ประมาณนี้ เราก็จะรู้แล้วว่า AX AY ได้เท่าไหร่ นะคะ แล้ว ถ้าเราต้องการหา A ลัพธ์หรือว่าผลรวมของแรง เราก็จะใช้สมการ square root ว่า A เนี่ยเท่ากับ ผลลัพธ์นะเท่ากับเอา AX อะค่ะ ไปยกกำลังสองบวกกับ AY ยกกำลังสองแล้วก็กดเครื่องเลข เราก็จะได้ค่าของมันออกมานะคะ เพราะนั้นอันนี้ให้เรารู้ก่อนว่า เราสามารถหา A ในแนวแกน x หรือว่าแนวราบก็ได้ จะหาในแนวแกนตั้งก็ได้ โดยการแตกแรงเนาะ ก็ถ้าแตกผ่านมุมได้คอส แตกไม่ผ่านมุมก็จะเป็นไซน์ นะคะ แตกตัวไหนไปก็เอาตัวนั้นแหละไปคูณคอส หรือว่าคูณไซน์นะคะ เดี๋ยวจะมีโจทย์ให้ทำ ทีนี้เรื่องของมุม ในการหามุมตัวนี้ มันมีสูตรตัวนี้แหละก็คือหามุม แต่ว่าเดี๋ยวเวลาทำโจทย์ค่อยดึงตัวนี้ไปใช้ทีเนาะ ยังไม่ต้องพูดตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวมันจะเยอะนะคะ